วิธีกำจัดพวกตัวผู้ทุกคนในโรงเรียนเป็นยังไงไปดูกันฮะซึ่งวิธีที่ห้ะหงิงจะใช้ในการกำจัดพวกตัวผู้ก็จะเป็นวิธีการใช้อ่าผงนัวฮะแล้วก็คาถาอันนี้เนี่ยแหละฮะ เอ สิ่งที่ห้ะหงิงจะเก็บไว้ก็คือรุ่นพี่สุดน่ารักสุดยั่วของเราเนี่ยแหละฮะนี่เฮ้ยจะเป็นยังไงไปดูกันฮะซึ่งสิ่งแรกที่เราไม่ควรลืมเลยนะในการทำ challenge เลยพวกนี้ก็คือการไปซื้อกางเกงในที่เมืองฮะไปฮะและใน challenge นี้ห้ะหงิงจะเลือกเป็นกางเกงในอันนี้นะกางเกงในอันนี้ฮะ Stealthy Black Panty ฮะ อ่ามันทำให้คนสังเกตเราอ่ะได้ยากขึ้นเออเวลาเราทำอะไรที่มัน ลึกลับอะฮะเฮ้ยแล้วก็อย่าลืมมาเปลี่ยนกางเกงในด้วยล่ะฮะนี่เป็นกางเกงในอันนี้นะสีดำนี้นะแล้วไปโรงเรียนห้ะหงิงจะเลือกเป็นอ่า อะไรไปก็ได้ฮะเอากรรไกรไปก็ได้นะโอ้แล้วก็อย่างที่สองนะที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือ ความเซลล์ของรุ่นพี่ไงฮะเฮ้ยโอ้ยถ่ายให้มันเต็มเลยนะนี่มันจับใจห้ะหงิงก็ดิพอถ่ายเต็มแล้วใช่ไหมฮะห้ะหงิงก็จะรีบวิ่งแจ้นมาเอากระเป๋าอันนั้นนะเห็นไหมสองข้างหน้านั้นอ่ะนี่ฮะวิ่งแจ้นมาหยิบกระเป๋าสองอันนี้เลยฮะวิ่งไปตรงที่ห้องชมรมดราม่าฮะนี่มาเอาคาถาวิเศษเหมือนอ่า challenge ล้างเผ่าพันธุ์อ่ะนะแล้วห้ะหงิงก็จะมารอตรงนี้ถึงเจ็ดโมงห้านาทีนะอ่ะรอฮะนี่นี่นี่อีกคนเล่นเกมมาแล้วฮะอ่ะถ่ายมาเลยแล้วก็ส่งให้น้องอินโฟจังปึ้งก็จะได้แต้มมายี่สิบห้าแต้มเนาะ เหตุผลที่ห้ะหงิงต้องใช้แต้มยี่สิบห้าแต้มเพราะห้ะหงิงจะใช้ service อันนี้ฮะนี่ Service Delay Police นะก็คือถ่วงเวลาตำรวจนั่นเอง เพราะแน่นอนอ่ะ challenge เนี้ยตำรวจลงแน่นอนฮะเหตุผลที่ตำรวจจะลงใช่ไหมฮะเพราะว่าเราอ่ะจะไม่ได้กำจัดสภานักเรียนเนาะเออดังนั้นมันก็จะเดินว่อนโรงเรียนเลยฮะเพราะเราจะเอาแค่อีกตัวผู้นะดินั่นแหละฮะปะ ไปเริ่ม challenge เลยฮะตอนเที่ยงจะเป็นเวลาที่ห้ะหงิงเริ่มนะเอาเลยตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะทุกคนห้ะหงิงก็จะวิ่งมาตรงบริเวณชั้นสามทางด้านนี้นะอ่ะเดี๋ยวไปให้ดูฮะนี่ฮะห้ะหงิงจะมาเฝ้าบริเวณชมรม Photography Club ฮะเอ้ยก็คือจะเริ่มเล่นตั้งแต่อ่าตำแหน่งนี้เนี่ยแหละฮะ รอให้มันมานั่งทานข้าวครบทั้งสามคนก่อนนะอ่ะรอฮะนี่ฮะมันเริ่มมากันแล้วฮะตอนบ่ายโมงสองนาทีมันก็นั่งกันครบนะห้ะหงิงก็จะทำการ ไปฮะเราดูเทคนิคที่ห้ะหงิงจะใส่ยาให้พวกนางนะดูนะกดแล้วก็กดให้ที่สองแล้วก็หันมาที่อันที่หนึ่ง อ่ะงงไหมฮะนี่ สังเกตเห็นอะไรไหมฮะ แอนิเมชันที่ห้ะหงิงโรยผงอย่างเงี้ยจะมีแค่อันที่สองแล้วก็อันที่สามถูกไหมฮะ ส่วนอันแรกอ่ะห้ะหงิงจะไม่ได้มีแอนิเมชันโรยผงนะก็คือมันเป็นเทคนิคการ cancel แอนิเมชันนั่นเองฮะอ่ะเดี๋ยวห้ะหงิงทำเรื่อยๆเลยเดี๋ยวทำให้ดูใหม่เลยห้ะหงิงก็จะมาเก็บไอ้สามคนนี้นะอ่ะก็ขอเอาคัตเตอร์ก่อนละกันฮะนี่อ่ะเก๊ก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  นี่แล้วก็ออกมา ทำเหมือนเดิมฮะใช้เทคนิคห้ะหงิงนะ กดอันที่หนึ่งไม่เอากดอันที่สองแล้วก็หันกลับมาอันที่หนึ่ง <laughs> งงกันไหมฮะนี่ก็จะใส่อันที่หนึ่งเสร็จแล้วโดยที่ไม่มีแอนิเมชันนะพอเข้าใจไหมฮะพอเข้าใจไหมเอ่ย เอ้ย เทคนิคอันนี้คือยากอยู่นะเออต้องเซียนแบบห้ะหงิงก็ดีจะทำได้ตอนนี้เราคลั่งนะทุกคนควรที่จะกินรูปรุ่นพี่เลยฮะก็โอ้ย แล้วห้ะหงิงก็จะวิ่งเข้ามาคุยกับหัวหน้าชมรมนี่ฮะคนกลางนะเพื่อจอยชมรมเทควันโดฮะ นี่แล้วก็เข้ามาในห้องทิ้งกรรไกรไว้ประมาณนี้ฮะแล้วก็กิ๊ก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  จากนั้นแล้วแล้วก็วิ่งออกมารอฮะเออตรงนี้แหละแล้วก็ทำเหมือนเดิมฮะสเต็ปห้ะหงิงนะใส่ยาแบบห้ะหงิงนะ เออได้แล้วฮะ โอเคหลังจากนั้นห้ะหงิงก็จะกินรูปให้หายคลั่งไปเลยฮะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ อ่าเช็คความเรียบร้อยหน่อยนะว่าอ่า คนอ่ะมันเดินไปกินพร้อมกันหรือเปล่าฮะ เนี่ยเนี่ยมันควรจะมานั่งเก้าอี้พร้อมๆกันนะไม่ต้องรีบนะทุกคน อันนี้น่าจะโอเคแล้วฮะมันมานั่งพร้อมๆกันแล้วนะ ดูให้เสร็จเลยโอเคนั่งกันสามคนยายอาคาเนะเดินขึ้นมาพอดีฮะเห็นไหม แล้วหลังจากนั้นห้ะหงิงก็จะมาเก็บคนชมรมเกมนะนี่กิ๊ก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 ทำกิ๊กกิ๊กเสร็จแล้วปุ๊บวิ่งออกมาอีกทางฮะ มันเป็นขั้นเป็นตอนว่ะเฮ้ย เป็น step เกินฮะอ่ะก็ใส่ให้ผู้ชายอ่ะนะ นั่นคนเขาตกใจแล้วฮะ ก็ตำรวจจะมาแล้วฮะต่อไปห้ะหงิงก็จะรอเก็บนายเจมม่านี่นะ รอให้ผู้ชายเดินออกไปก่อนนะแล้วก็ได้แล้วฮะ นี่ โอเคฮะมีคนตกใจแตกตื่น โอเคตาคนนี้กินข้าวแล้วฮะ ตำรวจก็ใกล้กำลังจะมาแล้วนะห้ะหงิงจะขึ้นมาที่ชมรมวิทยาศาสตร์นะแล้วก็จะทำการเก็บสามคนนี้ฮะที่เป็นผู้ชายอะนะทิ้งกรรไกรไว้ตรงนี้แล้วก็ทำแบบเดิมฮะ ขำให้ครบทุกคนนะเออคนเข้าไปในห้องอ่ะต้องครบห้าคนนะทุกคน อ่ะ ได้โอกาสแล้วฮะไป มันยังมีบางคนที่ยังผ่านไปไม่สุดนะเราก็ใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบฮะ โอเคครบแล้วฮะทั้งห้าคนล้อเล่นฮะไม่ใช่ทั้งสามคนสิเออนี่แล้วก็เราไม่ควรคลั่งเลยนะอ่าเราควรให้ฮือฮ่าฮือฮ่าให้มันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยฮะแล้วก็วิ่งไปเก็บ น้องกรรไกรของเรานะเออเราไม่ควรถืออาวุธตอนที่เราคลั่งนะ แล้วหลังจากนั้นห้ะหงิงก็จะวิ่งมาเก็บคนที่อยู่ข้างบนนะ ตรงนี้มั้งใช่อ่าตรงประตูออกประตูทางซ้ายนะก็พวกนี้มันขี้กากฮะมันเป็นตัวกีกี้นะ เราเดินใส่เดินใส่เลยฮะคนนี้ก็ โดน แล้วก็สองคนนั้นข้างหน้าเห็นไหมฮะโดนแน่นอนฮะโดนแน่นอนได้คาถาเลยฮะเออไม่ต้องกลัวเลยนี่คาถาไปเลยนี่ก็บับ หลังจากนั้นให้เรากินรูปรุ่นพี่นะให้ให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนหลังจากนั้นห้ะหงิงก็จะมาบริเวณนี้นะนี่มาปิดประตูให้หมดเลยฮะปิดประตูปิดประตูปิดประตูแล้วก็จะกำจัดนายคนนี้นั่นเองฮะนี่ ถ้าคนเห็นหนึ่งสองสามคนไม่เป็นไรนะทุกคนเอออ้อมนิดนึงก็ได้อะ โอเค หลังจากนั้นห้ะหงิงก็จะวิ่งไปที่ชั้นหนึ่งนะใช่ชั้นหนึ่งเรายังไม่ได้ทำอะไรพวกมันเลยนะไม่ต้องกลัวเวลาตำรวจนะทุกคนเพราะว่าเรายังมีอ่าอินโฟจังเนาะที่สามารถเพิ่มเวลาให้เราได้สามคนนี้ห้ะหงิงจะขำกิ๊กๆแบบชิวๆเลยฮะกิ๊กๆๆๆนี่แล้วก็วิ่งออกมาพร้อมที่จะใส่ผงนัวให้พวกนางอะนะ ไปไปไป ต่อไปก็จะเอาสองคนนี้ฮะ โดยการกิ๊กๆข้างหลังนี้นะกิ๊กๆๆกินรูปหน่อยละกันเนาะเออ ถ้าคือถ้ารูปเหลือก็กินไปเลยฮะไม่ต้องงกก็ได้นะ แล้วก็ใส่แบบชิวๆเลย ไอเทคนิค cancel animation ฮะ นี่เสร็จแล้วฮะต่อไปสามคนนี้ก็กิ๊ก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  แล้วเราก็รอ ใส่ผงนัวนะโอ้สามคนนั้นเริ่มโดนแล้วนะนี่เอาบ้างฮะนี่นี่นี่ ฉันให้ผงความอร่อยให้พวกเธอทุกคนเลย นี่ เริ่มมีคนตกตะลึงแล้วนะ แล้วก็ จะเหลือข้างนอกมั้งฮะใช่ไหมเอ่ยใช่จะเหลือคนข้างนอกนะ อ่าตอนนี้เราเหลือรูปไม่เยอะแล้วให้หญิงก็จะขำเองบ้างก็ได้นะใจเย็นๆนะเวลาที่เราต้องรีบจริงๆอ่ะคือเวลาอ่าทางขวาบนฮะ เวลาทางขวาบนอ่ะบ่ายโมงยี่สิบสองนะไอ้พวกนี้มันจะเลิกกินข้าวนะทุกคนเวลาตำรวจอ่ะเรายื้ออีกได้อ่ะทิ้งบริเวณนี้นะแถวๆนี้นะแถวๆนี้ แล้วก็มา ให้ครบห้าคนเลยฮะ นี่แล้วก็ใส่ฮะใส่ใส่ครบทุกคนฮะ อ่ะเสร็จแล้วฮะแล้วก็ไปแอบขำไกลๆก็ได้หรือกินรูปรุ่นพี่ก็ได้ฮะ ดูดูมันก่อนนิดนึงก็ได้นะว่ามันจะครบหรือเปล่านะคนที่ห้าโอเคครบฮะรอดฮะแล้วก็มาเก็บกันไกลแบบเชิดๆนี่ตอนนี้เวลาตำรวจเหลือหนึ่งนาทีก็ชิลฮะเออทำไมต้องรีบเอ่ยเพราะว่าเรามีอันนี้ไงฮะ นี่เรามี service พิเศษนะสิ Delay Police อืมไอพวกนี้คือไม่จำเป็นต้องรีบเลยฮะทุกคนเพราะว่ามันกินข้าว late นะบ่ายโมงยี่สิบสองมันก็ยังไม่ลุกนะมันยังกินข้าวต่อไปเรื่อยๆก็ ชิลฮะรอเลยนะรอให้มันเดินไปไกลๆเลยฮะค่อยไปใส่นะ ให้มันเดินไปแถวแถวตรงประตูเลยก็ได้ฮะอืมแล้วเราค่อยใส่ ปลอดภัยดีกว่านะดีกว่ามันมามองเห็นเราฮะอ่ะอันนี้ปลอดภัยแล้วก็เริ่มเลย อันสุดท้ายแล้วฮะให้หญิงใส่เสร็จหมดแล้วฮะ นี่ อ่ะ ตอนนี้คิดว่าให้หญิงอะไม่เหลือใครแล้วนะน่าจะได้ครบทุกคนในโรงเรียนแล้วฮะ สังเกตอะไรไหมฮะใครสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติไปไหมฮะในตัวห้ะหงิงอะถ้าใครสังเกตเห็นนะไอ้ที่คาดหัวชมรมเทควันโดของห้ะหงิงอะฮะ มันหายไปฮะเฮ้ยเพราะว่าห้ะหงิงเล่นใหม่ไงล่ะเฮ้ย นั่นแหละฮะเออแล้วก็ลืมจอยชมรมเห็นว่าห้ะหงิงอะไม่ได้จอยชมรมแต่ก็ทำสำเร็จนะนี่เป็นไงฮะเออไม่ต้องจอยชมรมเทควันโดก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราแบบเซียนพออะฮะนี่ไอ้พวกนี้ก็ลงไปอาบแดดตามเคยนะเฮ้ย ไปดีกว่าฮะต่อไปเราก็จะไปเช็คเนาะว่าเราอ่ะกำจัดครบทุกคนหรือเปล่าอะดิเออที่สำคัญที่สำคัญห้ะหงิงเกือบลืมในนี้ฮะนี่ทิ้งอันนี้ด้วยเพราะว่าเราทำน้ำแดงติดอาวุธแล้วนะเออทิ้งเลยอันเนี้ย ถ้าใครมีอุปกรณ์ในตัวที่มันเลอะน้ำแดงอ่ะก็ทิ้งให้หมดนะแล้วก็เผาฮะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยฮะ วิธีเช็คง่ายๆของห้ะหงิงนะห้ะหงิงก็จะมาเช็คกับที่โต๊ะโรงเรียนเนี่ยแหละฮะ ถ้ามีอ่า น้องสออ่ะครบขึ้นสามสิบเจ็ดอันแสดงว่าเราทำครบแล้วนะ เออมันเป็นสามสิบเจ็ดคนพอดีฮะที่เราสามารถกำจัดได้อะนะอ่ะเดินเล่นในโรงเรียนสักหน่อยละกันนี่ มันก็จะ feel นี้แหละฮะเฮ้ยฉันขอขำนิดนึงละกันนะนี่ เฮ้ย แล้วอีสองตัวนี้มันก็ไม่รู้สี่รู้แปดอะไรนะเฮ้ย เขานอนกันเกลื่อนแล้วเนี่ยไม่รู้ตัวอีกเหรอตรงนี้ด้วยฮะเอ้ยนอนกันหมดแล้วอีนี่ก็ยังเป็นผีบ้าเล่นกีตาร์อะไรของมันก็ไม่รู้ฮะแต่แต่แนวแนวอะไรของมันไม่รู้ฮะ มันจะเหลือรอดก็แค่อันนี้แหละฮะเนี่ย รุ่นพี่สุดเสวของเรานะสิเฮ้ยก็นั่นแหละฮะเราอืมเว้นไว้สักคนละกันเนาะเขาเสวขนาดนี้ก็ให้ชีวิตเขาหน่อยละกันฮะห้ะหงิงค่อนข้างมั่นใจนะว่าแบบว่าครบเป๊ะ แบบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เออยกเว้นอีรุ่นพี่อะนะ ห้ะหงิงจะให้ตำรวจมาเลยเนาะป่ะนี่ตำรวจมาละตำรวจก็ไม่พบอาอาวุธนะในการสังหารฮะแต่ก็จะมีอีหนึ่งตัวฮะเฮ้ยมันชื่ออะไรเนี่ย อีคนที่อยู่ชมรมทำอาหารนะทุกคนเจอแน่ ปากสว่างงั้นเหรอเฮ้ย ฉันจำเธอได้อ่ะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ โอเคฮะเราก็ปลอดภัยแน่นอนเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเฮ้ยพวกมันแพ้ผงนัวกันนะสิอ่ะแล้วชมรมต่างๆมันก็จะปิดตัวลงนะมีชมรมทำอาหาร ชมรมดราม่าห้ะหงิงคิดว่าน่าจะทุกชมรมเลยว่ะชมรมผีสิงชมรมศิลปะชมรมเทควันโด ชมรมการ์ตูนเหรอชมรมอาถ่ายภาพเนาะ อ่าชมรมวิทยาศาสตร์ ชมรมกีฬาโหชมรมเกมฮะแล้วนายเจมมา โอ้โหบรรยากาศก็เหลือศูนย์เลยฮะ เอ้ยอ่ะไม่รอช้าไปดูวันอังคารดีกว่า ทีเนี้ยโรงเรียนมันก็จะกลายเป็นโรงเรียนหญิงล้วนแล้วปะเอ้ยนี่นะโอ้โหอีพวกตัวผู้มัน <laughs> ไปกันหมดเลยฮะโอ้ย นี่ อ่ะอ่ะไปเช็คกันหน่อยฮะ เดี๋ยวเดินเช็คนะว่าจะมีผู้ชายหลงเหลือหรือเปล่านะก็จะนี้ดูฮะ หญิงล้วนฮะ อ่าเป็นไงฮะเป็นไงฮะ สแกนกับห้ะหงิงเลยฮะสแกนกับห้ะหงิงเลยมีเปล่ามีเปล่า มีใครหลุดรอดไปบ้างไหมเอ่ย ไอ้ใจมันเสียว
Can I
เฮ้ย
help you?
ก็จะมีตัวผู้ที่จริงใจเหลือรอดหนึ่งตัวนะก็คือรุ่นพี่เรานั่นแหละฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนที่มันนั่งเรียนกันนิดนึงแล้วกันเนาะอ่านี่ฮะมาเริ่มที่ห้องเรียนเรานะห้องสองทับหนึ่งนะ บรรยากาศมันก็จะ ง้อยนิดนึงนะเฮ้ยโหห้องสองทับสองนี่แสดงว่าผู้ชายเยอะมากเลยนะเหลือแค่สี่คนเองฮะแล้วนี่ฮะห้องสามทับสองนะ ก็เหลือผู้ชายอยู่หนึ่งตัวฮะเฮ้ยแน่นอนฮะนี่ คนเซลของเรานั่นเองฮะอ่าโหห้องสามทับหนึ่งก็หง่อยฮะเหลือสี่คนนะ ผู้ชายเยอะมากๆเลยนะห้องเนี้ยแล้วนี่ห้องหนึ่งทับหนึ่งโอ้โห เฮ้ยทำไมมันเกือบเต็มห้องขนาดเนี้ย ผู้ชายสองคนเหรอห้องเนี้ย โอ้โห ทำไมมันไม่ balance เลยฮะห้องหนึ่งทับสองก็ผู้หญิงเยอะเหมือนกันฮะดูเต็มห้องเลยอะ ผู้ชายแค่สามที่เองฮะ แล้วยายนี่คุ้นๆนะ ยายนี่นะ เฮ้ยคุ้นๆฮะเฮ้ยอีนี่นี่หว่าที่มันเห็นเราอะเจอแน่มันชื่อเออีจานะโอ้ย เจอแน่อีนางคนนี้นะที่มันเห็นเราอะ นี่คุยกับฉันไหมเอ่ย
Don't talk to me.
อุ้ย เขาบอกว่าอย่ามาคุยกับฉันฉันรู้นะว่าเธอฆ่าใครบางคน
I know you killed someone.
แต่จะทำให้ทุกคน อ่ะรู้ให้ได้ว่าเธออ่ะ
I'll make sure everyone knows what you've done.
ทำอะไรลงไป เหรอ ไปหาอะไรขู่มันดีกว่า นี่ฮะนี่ อะไร เห็นในมือเปล่าแล้วตอนนี้ค่าชื่อเสียงห้ะหงิงลบหนึ่งร้อย เฮ้ย เห็นในมือเปล่า นี่ฮะเออ <laughs> รู้มากรู้ดีก็หายไปก่อนฮะนี่ เฮ้ยอ่าเป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับ challenge นี้ฮะสนุกไหมฮะทุกคน แล้วห้ะหงิงก็ขอขอบคุณมากเลยนะที่รับชมจนจบฮะสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยแข็งแรงนะมีเงินใช้เล่นไปวันๆฮะเฮ้ยไม่ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยนะขอบคุณมากๆฮะขอบคุณทุกคนมากฮะวันนี้ก็ลาก่อนฮะบ๊ายบายฮะทุกคนบ๊ายบายฮะสวัสดีฮะขอบคุณมากฮะ เฮ้ย